ไม่ได้เจอนานเลยนะ
ที่จริงมีแค่ฉันคนเดียวที่ติดอยู่ในอดีต
มาแล้วก็มาเถอะ ลองเข้าไปดูหน่อย
ฉันแบบนี้จะไปเจอเขาได้ยังไง
เฮ้ย มานี่ ลองใช้สิ่งนี้ดู
โฟมล้างหน้าขจัดฝ้าใช้ดีก็จริง แต่มันเวอร์เกิน
ถ้าไม่ได้ใช้โฟมล้างหน้าขจัดฝ้านี้ หน้าปกติฉันคงไม่เปลี่ยนจากแบบนี้เป็นแบบนี้
ใช้อันนี้ไม่ต้องพึ่งชีตแมสครีมสิวหรือเซรั่ม แค่ล้างหน้าด้วยสิ่งนี้ก็พอ อย่าว่าไม่งามเลย นี่คือตัวช่วยสาวผิวคล้ำหน้าหมองผิวเหลือง จุดด่างดำบนหน้ากลายเป็นอาหารมัน ในนี้มี Niacinamide ขจัดฝ้า ผสมอาบูตินให้ผิวเนียน ลองสิ่งนี้เลย